วันนี้เราจะพาเด็กๆมาดูสัตว์โลกใต้น้ำกันนะคะทุกคนถ้าเบื่อป่าเบื่อเขาเราก็มาดูสัตว์โลกน่ารักใต้น้ำกันค่ะเด็กๆเ,เห็นไหมปลาหลากหลายสีสันกำลังแหวกว่ายอยู่เลยค่ะมีปลาอะไรเอ่ยใครรู้บ้างคะถ้าใครรู้ช่วยเม้นมาด้วยนะคะแต่ละตัวหลากหลายสีสันน่ารักมากเลยละค่ะ ปูปลาที่แหวกไหยอยู่นี้อยู่ในสวนสัตว์ไบรดอบประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะถึงแม้อากาศข้างนอกจะหนาวแต่ปลาเป็นสัตว์ที่อยู่อาศัยใต้น้ำดังนั้นจึงไม่เป็นอุปสรรคของการดูาศัยนะคะแต่ภายในเขาก็จะควบคุมอุณหภูมิให้แก่ปลาพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นปลาที่อาศัยอยู่ตามคองบึงหรือห้วยหนองข้างนอกเมื่อเจออากาศหนาวน้ำก็จะเป็นน้ำแข็งซึ่งไม่มีการควบคุมฟูงปลาเหล่านั้นก็จะแข็งตายมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะในช่วงหน้าหนาว ปลากระเบนที่เราเห็นดูนี้คือปลากระดูกอ่อนจำพวกหนึ่งที่อยู่ในชั้นด้อยอิลาสโมแบนชีไอมีประมาณ400ชนิดพบได้ทั้งน้ำจืดสนิทน้ำกร่อยและน้ำทะเลมีรูปร่างแบนลาบคีบทั้งหมดดยูชิดติดกับลำตัวด้านข้างมีท่อน้ำออกหนึ่งคู่ ดูด้านหลังของหัวซึ่งทำหน้าที่ให้น้ำผ่านเข้าทางเพื่อไหลเวียนผ่านเหงือกเพื่อการหายใจนะคะและภายในปากจะไม่มีฟันแหลมคมเหมือนปลาฉลามดังนั้นการหากินจึงค่อยเป็นค่อยไปด้วยการเคี้ยวอย่างช้าๆค่ะซึ่งอาหารส่วนใหญ่ก็ได้แก่กุ้งหอยปลูปลาตัวเล็กๆ ตามพื้นน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ โคตรตายอย่างวาตัวใหญ่แหญ่หรอคะเด็กโอ้ยแบบนี้มึงกินโคตได้เหมืตัวนี้ตัวใหญ่มากปลาอะไรโตมาแล้วมาแล้วลอยมาแล้วมาจะมาโอ้ยตัวใหญ่ก็อันนี้เป็ปลาอะไรคะใครรู้บ้าง

มาแล้ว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 บุกบุกคุณไป าดาวนะคะแต่ปลาสีนดำเงินนะ่ะม,ม,มันน่ารักนางมันงามเนาะปลาสีนดำเงินเอา้าบินขึ้นมาแล้วนี่นี่ตัวนี้บินขึ้นมาแล้วโอ,โอ้แต่ตัวสีนดำเงินน่ะน,น,น่ารักเป็นปลายอย่างละตัวนหน่อยหน่อยสีดำเงินอา้าวบินโชว์ไปอีกแล้วอ๋อตัวนี้บินดีค่ะ ปลากระเบนเลยนนี่จะอีตัวสีดำเงินเนี่ยสวยเนี่ยเนี่ยปลาสีดำเงินนาะสีสวยปอนะสายอย่างสีสวยสวยคุ่าปลาสีดำเงินสีสวยดีอันนี้ปลาอะไรเนี่ยตัวลายๆเนี่ยมันก้อนหินอันนี้คือก้อนหินแต่ อันนี้คือปลากระเบนมันหมกทรายอยู่นะคะปลาตัวนี้มันงามเถอะวะเนี่ย <Yeah. S 1> กับแกะหยักบุณอ่ะมันออกมาหายใจนี่คุณได้เห็นจระเข้มั้ไอ้เคนะคะไอ้เคอดูข้างโขดหิน,นดูนเบลเลอร์อเลยดูปลาปาก็ตัวใหญ่ <c oughs> เห็นไหมเอาตัวหนขึ้นมาเค่เอ็ดเป็ดอยู่ นู้นไหนตะัวยังไน่ะชาวัานเ่าทำอันนี้ตัวอีกหนึ่งตัวอน,นอันนี้นกนกปลาข้างบอกเขาเรียกนกอะไรเนี่ยดูจากสภาพก็คงจะแก่แล้วเนาะหัวแตกเมื่อแล้วหัวหอกเมื่อแล้ว โอ้ยตาสงสารนะดูนคนเดียวบ่มีคู่น่าสงสารจังเลยตัวไฮดีหายยนาสูดลูกมันสองตัวกำลังซ้อมเบิร์เงินมีตัวอย่าง,งนี้นำมันตื่นมันตกหนามันเลยตื่น

untuk rumun dia mudah lalai taiyah